สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีการสร้างสรรค์สื่อดิจิทัลนะครับ โมดูลที่ 4 เรื่องสื่อดิจิทัลชนิดภาพเคลื่อนไหว สำหรับในหัวข้อนี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกแล้วก็การจัดเก็บพวกภาพเคลื่อนไหวพวกนี้นะครับ รูปแบบไฟล์วิดีโอเนี่ย ที่เรานิยมใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะจำแนกได้ตามมาตรฐานการบีบอัดที่ใช้ในตัวภาพวิดีโอเองด้วยนะฮะ โดยไฟล์วิดีโอในแบบ MPEG เนี่ยได้รับการบีบอัดโดยการเข้ารหัสที่เรียกว่าใช้ DCT นะฮะ โดยในไฟล์ MPEG เองก็จะมีการสูญเสียข้อมูลบางส่วนนะครับ MPEG มีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบคือ MPEG 1 MPEG 2 แล้วก็ MPEG 4 นะฮะสำหรับ ตัว Microsoft Video นี่ก็เป็นอีกไฟล์ format หนึ่งที่เรานิยมนำมาใช้นะฮะ ก็ทำการบีบอัดข้อมูล ก็อัตราส่วนการบีบอัดเนี่ยอาจจะต่ำหน่อยนะฮะ ถัดมาเป็น DV format นะ เป็นมาตรฐานการบีบอัดที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับกล้องวิดีโอแบบดิจิตอลโดยเฉพาะนะฮะ หรือ DivX นะฮะก็เป็นรูปแบบของไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะฮะใช้ codec หรือว่าตัวเข้ารหัสในการบีบอัดข้อมูลเนี่ยรูปแบบใหม่ จะทำให้ข้อมูลเนี่ยลดขนาดลงเหลือแค่ 10-20% ของปริมาณข้อมูลเดิมนะฮะ DVI นะครับ SciPac หรือว่า Indio พวกนี้ก็เป็นไฟล์ format ที่นิยมนำมาใช้ในการบีบอัดหรือใช้ในการจัดเก็บข้อมูลภาพวิดีโอนะครับ แต่สำหรับรูปแบบไฟล์ที่นิยมใช้งานบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมี หลักๆเนี่ยนะครับเป็นนามสกุล .rm นะฮะ .ra หรือว่า .ram ก็ เป็น format ที่พัฒนาโดยบริษัทที่ชื่อว่า Real Network นะก็ใช้กับอินเทอร์เน็ตนะฮะใช้กับโปรแกรมที่ชื่อว่า Real Player นะครับหรือ MPEG 2 MPEG 4 นะฮะก็ เป็น format ที่นิยมใช้งานนะฮะเปิดโดย สามารถใช้งานผ่านทางโปรแกรม Windows Media Player นะฮะ หรือ ASF นะฮะ WMV ก็ เช่นเดียวกันเป็นไฟล์ format ที่นิยมนะครับ หรือแม้แต่นามสกุล .avi ที่เป็น บริษัทที่เป็นอีก format หนึ่งที่นิยมใช้กันนะครับสำหรับการตรวจสอบคุณภาพไฟล์วิดีโอเนี่ยประเด็นการตรวจสอบเนี่ยก็จะมี หลักๆ ดังนี้นะฮะเราจะตรวจสอบเรื่องของคุณภาพ ความละเอียดของจุดภาพนะฮะก็คือดู resolution ของไฟล์วิดีโอ ดูความยาวของไฟล์นะฮะ ดูคุณสมบัติการ sampling rate นะครับ ดู audio format ที่ใช้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติเรื่องเกี่ยวกับ quantize level ของแต่ละจุดภาพเนี่ยบอกมาเป็นบิตนะฮะแล้วก็อัตราส่วนในการบีบอัดนะครับรวมถึงวิดีโอ compression ที่เลือกใช้วิธีการตรวจสอบคุณภาพไฟล์วิดีโอง่ายๆนะฮะสามารถที่จะ ทำได้โดยการเราไปนำเมาส์ไปคลิกที่ คลิกขวานะฮะที่ตัวไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะตรวจสอบนะฮะโดยใช้ เมื่อเราเปิดตัว Windows Explorer เนี่ยเมื่อคลิกขวาเนี่ยให้เลือกฟังก์ชันที่ชื่อว่า Property นะฮะ หลังจากที่เลือกแท็บเลือกฟังก์ชัน Property ขึ้นมาเนี่ยจะมีแท็บที่จะแสดงอยู่หลายๆแท็บนะให้เลือกแท็บที่ชื่อว่า Summary นะฮะหรืออาจจะบางเวอร์ชันอาจจะเป็นคำว่า Detail นะครับจากนั้นเราสามารถตรวจสอบคุณสมบัติไฟล์วิดีโอได้ตามภาพตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ